สวัสดีครับ ผมแชมป์จากชมรมเคนโดไทยญี่ปุ่นดินแดงครับผมก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าประวัติคร่าวๆของชมรมเคนโดไทยญี่ปุ่นดินแดงนะครับทีนี้เนี่ยก็ต้องเท้าความไปสู่การเกิดขึ้นของเคนโดในประเทศไทยก่อนนะครับก็เคนโดนะครับถูกนำเข้ามาในประเทศไทยในปี 1531 นะครับโดย เซนเซเคชินากาเนะนะครับเซนเซคือแปลว่าอาจารย์เนาะก็คือท่านอาจารย์ เคชินากาเนะนี่แหละนะครับก็ตอนยุคนั้นเนี่ยท่านเข้ามาเนี่ยก็คือท่านอยู่ในโครงการอาสาสมัครของไจก้าคือเป็นความร่วมมือระหว่างประเทศระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนะครับซึ่งท่านเข้ามาเนี่ยท่านก็ได้นำเคนโดเข้ามาเผยแพร่ในประเทศไทยนะครับในยุคเริ่มแรกของชมรมเคนโดไทยญี่ปุ่นเนี่ยเราจะเปิดอยู่ที่อาคารนิมิบุตรก่อนนะครับที่กองการกีฬาแห่งชาตินะครับแต่เสร็จแล้วเนี่ยประมาณปี 35 นะครับตอนยุคนั้นเนี่ยก็คือมีการปรับปรุง renovate ครั้งใหญ่เลยนะครับก็ทำให้จากตรงนั้นเนี่ย ตอนนั้นก็ชมรมทำให้ไม่สามารถซ้อมได้เลยใช่ไหมครับก็ท่านอาจารย์รุ่นที่1ของที่นี่เนี่ยก็มองเห็นว่า ตอนนั้นเนี่ยไทยญี่ปุ่นดินแดงเพิ่งเปิดพอดีแล้วก็มีการที่ว่าส่งเสริมอยากจะให้เพิ่มกีฬาใหม่ๆเข้ามาท่านก็เลยติดต่อเพื่อนำเคนโดเนี่ยเข้ามาอยู่ที่นี่นะครับพอหลังจากนั้นก็คือที่นี่เนี่ยก็คือได้รับการเปิดสอนจากปี 35 จนถึงปัจจุบันเนี่ยซึ่งผมตอนนี้ก็เป็นรุ่นที่3นะครับแล้วก็ระหว่างทางเนี่ยก็จะมีการที่ว่า เคนโดเนี่ยในไทยก็เริ่มเผยแพร่ออกไปเรื่อยๆก็มีการแตกออกไปเป็นชมรมอื่นๆในไทยมากมายครับผม
มีการแข่งขันไหมคะในแต่ละปีอ่ะ
ในการแข่งขันในไทยนะครับก็จะมีการแข่งขันมีแมตช์สำคัญก็ยังมีอยู่แมตช์เดียวเท่านั้นนะครับตอนนี้เพราะว่าสำหรับเคนโดในไทยเนี่ยมันยังเป็นกีฬาที่ยังไม่ได้แพร่หลายมากนะครับ
แล้ว ถ้าเรามาเรียนเนี่ยใช้เวลาเรียนเท่าไหร่คะ
อ๋อสำหรับของหลักสูตรทางชมรมเคนโดไทยญี่ปุ่นดินแดงเนี่ยสามารถจบทั้งหมดเลยได้เนี่ยถ้าโดยสมมุติว่าเราต้องมาต่อเนื่องนะครับก็คือสามารถจบได้ภายใน1ปีนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความอดทนและความขยันของแต่ละคนเพราะว่ากีฬาเคนโดเนี่ยเป็นกีฬาที่ว่าเราจะต้องใช้ทั้งความอดทนแล้วก็ความมุ่งมานะด้วยครับซึ่งโดยคร่าวๆแล้วเนี่ยเคนโดเนี่ยนอกจากที่ว่ามันจะให้เรื่องด้านการกีฬาแล้วเนี่ยมันยังให้เรื่องความแข็งแกร่งของร่างกายความแข็งแกร่งของจิตใจและรวมทั้งการตัดสินใจในภาวะคับขัน ครับผม
ถ้าเป็นผู้หญิงมาเรียนได้ไหมคะ
สำหรับเคนโดนะครับในมุมมองของผมเองเนี่ยมองว่าเคนโด คือเขาบอกว่าเคนโดเป็นกีฬาแห่งลูกผู้ชายก็จริงแต่ว่าเคนโดเนี่ยโดยเนื้อแท้ของเขาแล้วเนี่ยมันไม่ได้สามารถแบ่งแยกเป็นชายหรือหญิงทั้งคู่สามารถมาเรียนได้ครับผม
และเรียนแล้วเอาไปใช้กับชีวิตประจำวันได้ไหมคะ
สำหรับเคนโดนะครับสามารถนำไปใช้กับชีวิตประจำวันได้ครับเพราะว่าด้วยความเคนโดเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับปรัชญาของทางพุทธและเซนค่อนข้างเยอะซึ่งเรามักจะได้ยินบ่อยๆว่าดาบกับเซนมักจะเกี่ยวข้องกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องขึ้นอยู่กับความเข้าใจของผู้ฝึกเองด้วยนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วยังไงเบื้องต้นก็คือนำมาใช้กับชีวิตเบื้องต้นได้แน่นอนครับผม
แล้วถ้ามาเรียนที่เนี่ย ต้องสมัครยังไงต้องเสียตังค์ยังไงบ้างคะ
สำหรับที่นี่นะครับก็คือต้องมาสมัครเป็นสมาชิกศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงนะครับก็คือปีละ40 บาทนะครับก็ไม่แพงเลยนะครับแล้วก็สำหรับที่นี่เนี่ยไม่มีค่าการเรียนการสอนใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับก็คือเราลักษณะเป็นว่าเราให้บริการแก่ประชาชนนะครับเพียงแต่ว่าต้องทำบัตรสมาชิกกับทางศูนย์เยาวชนแค่นั้นเองนะครับผม
แล้วเครื่องแต่งกายอย่างนี้ล่ะคะไปหาจากไหนอ่ะ
อ๋อเครื่องแต่งกายนะครับก็คือสำหรับชมรมเราเนี่ยจริงๆเราก็มีจำหน่ายอยู่เหมือนกันแต่ว่าเราก็ไม่ได้ทำเป็น business นะครับก็ยังไงก็คืออยากให้มาลองเรียนดูก่อนนะครับเพราะว่าอย่าง basic 10ครั้งแรกเนี่ยเราจะไม่บังคับในการซื้ออุปกรณ์ใดทั้งสิ้นเลยเพราะว่า ในอุปกรณ์เคนโดมันยังค่อนข้างมี cost ที่มีราคาอยู่เช่นเดียวกันแล้วถ้ามาอยากจะให้มาลองเรียนดูก่อนว่ามันเป็นแนวทางการฝึกฝนที่เราชอบหรือไม่นะครับ
มีนักเรียนเยอะไหมคะในแต่ละรุ่นเนี่ย
นักเรียนจริงๆแล้วก็มีนักเรียนค่อนข้างเยอะครับก็มีการหมุนเวียนมาและออกเยอะเหมือนกันเพราะว่าเคนโดเนี่ยอย่างที่บอกครับว่าเป็นกีฬาที่ต้องใช้ทั้งความมานะอดทนแล้วก็การที่ต่อสู้กับจิตใจของตัวเราเองด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นกีฬาที่อาจจะยากสำหรับคนรุ่นใหม่นิดนึงแต่ถ้าเกิดผ่านไปได้ก็จะเป็นการพัฒนาศักยภาพของคนรุ่นใหม่ด้วยเช่นเดียวกัน
แล้วตัวน้องนี่เรียนมานานแล้วยังคะ
สำหรับของผมนะครับอยู่กับเคนโดมาปีนี้ก็คือเป็นปีที่15แล้วครับผมก็คือผมอยู่มากับเคนโดมา15ปีแล้วนะครับก็ตั้งแต่เป็นรุ่นน้องท้ายแถวจนปัจจุบันก็มาเป็นผู้สอน
อืมแล้วเซนเซมาอีกไหมคะ
เซนเซตอนนี้ท่านไม่ค่อยได้มาแล้วครับผมก็คือตอนนี้ท่านจะลักษณะคือท่านจะอยู่ที่ญี่ปุ่นโดยช่วงนี้ท่านไม่ได้มาแน่นอนเพราะท่านติดโควิด
แล้วมีคนญี่ปุ่นน่ะ มาเยี่ยมชมรมเราบ้างไหมคะ
อ๋อไม่ค่อยจะมีนะครับจากที่ชมรมเราเพราะเนื่องจากว่าหนึ่งเลยด้วยอากาศที่ค่อนข้างร้อนแล้วก็ ห้องเราที่ค่อนข้างอยู่ในที่ค่อนข้างเล็กนิดนึงครับผม
แล้วถ้าเกิดมีคนสนใจอยากจะช่วยสนับสนุนหรือยังไงเนี่ยต้องติดต่อที่ไหนล่ะคะ
ก็อยากจะให้มาลองเรียนกันนะครับก็คือสามารถมาได้ที่ชมรมเคนโดไทยญี่ปุ่นดินแดงเลยนะครับก็คืออยู่ที่ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงดินแดง เขตพื้นที่ดินแดงในกรุงเทพนี้เลยนะครับผม
แล้วเริ่มสมัครกันตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
ตอนนี้นะครับจริงๆเราก็สามารถรับนักเรียนได้ตลอดเวลานะครับโดยที่จะเป็นรับสมัครวันเสาร์แรกของเดือนนะครับผม
แล้วถ้าเกิดมาจะเรียนทันรุ่นพี่เหรอคะเขาเรียนกันไปแล้วอะ
อ๋อสำหรับทางชมรมเรานะครับเราจะไม่มีการสอนว่า block class ว่าคลาสนี้จะสอนอะไรสอนอะไรแต่เราจะสอนตามผู้เรียนนะครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องกังวลเลยว่าจะเรียนตามเพื่อนไม่ทันเพราะว่าเราจะดูว่าคุณเรียนถึงไหนแล้วเราจะสอนจากสิ่งที่คุณเรียนต่อจากตรงนั้นเลย
แล้วมีคนเรียนนานที่สุดเนี่ยณเวลาเนี้ยกี่ปีอะคะ
เรียนนานที่สุดใช่ไหมครับถ้าจากรุ่นที่ผมสอนถึงปัจจุบันก็ร่วมๆ10 ปีก็มีอยู่นะครับ
โอ้ ถามหน่อยนะคะกีฬาเคนโดเนี่ยในญี่ปุ่นน่ะยังเป็นกีฬาที่เขาเล่นกันอยู่ไหมคะ
ในญี่ปุ่นก็ถือว่าเป็นกีฬาที่ยัง famous อยู่ครับยังดังอยู่ในญี่ปุ่นเพียงแต่ว่าในยุคสมัยที่เปลี่ยนไปเนี่ยด้วยเทคโนโลยีอะไรหลายๆอย่างเนี่ยเคนโดอาจจะดูมองว่าเป็นกีฬาที่ค่อนข้างดูล้าหลังในทางญี่ปุ่นด้วยนิดนึงแต่เขาก็ยังคงอนุรักษ์ไว้ครับแล้วก็ยังเผยแพร่เป็นที่นิยมในต่างประเทศ
สุดท้ายเลยนะคะ จะฝากอะไรถึงคนที่ สนใจแล้วก็คนที่ไม่รู้จักคำจำกัดความง่ายๆของคำว่าเคนโดเรา
คำจำกัดความง่ายๆในของเคนโดนะครับ มันก็เป็นกีฬาที่ เสริมสร้างศักยภาพของตัวเราเอง มันสามารถที่จะ เรียกว่าไงดีเราพัฒนาตัวเราเองแล้วก็ นอกจากนี้เรายังสามารถเรียกว่า ยากเหมือนกันนะ <laughs>
ต้องมาลองเนาะ
ต้องมาลองก่อนใช่ครับ ถ้าเกิดผมให้คำจำกัดความง่ายๆผมมักจะบอกในรายการหลายๆอย่างว่าในหลายๆรายการที่มาสัมภาษณ์ว่ามันคือเป็นเหมือนการวิปัสสนา fighting ครับเป็นการที่ว่าเรา
อืม
ต้องรู้สึกตัวทั่วพร้อมในการมันซึ่งมันสามารถนำไปใช้กับชีวิตประจำวันได้แน่นอน
อืม
ครับผม
งั้นแสดงว่าก่อนเรียนต้องนั่งสมาธิหรือเปล่าคะ
สั้นๆครับเราไม่ได้บังคับให้นั่งนานๆเพราะว่าในชีวิตจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้มีเวลามานั่งสมาธิกันเยอะเพียงแต่ว่าเราจะต้องรู้สึกตัวเราเองตลอดเวลา
แล้วอย่างมาเรียนแรกๆนี่ได้ถือดาบไหมอ่ะ
มาเรียนแรกๆได้ถือดาบทุกคนแน่นอนครับแต่ว่าจะยังไม่มีการตีปะทะกันจนกว่าจะสอบผ่านขั้น basic ขึ้นมานะครับก็ถึงจะได้มีการตีปะทะกัน
อืม ที่นี่เปิดวันไหนบ้างคะ
ที่นี่นะครับเราเปิดเป็นวันพฤหัสเสาร์และอาทิตย์นะครับ3วันต่อสัปดาห์แต่ว่าทีนี้ให้ทุกครั้งก่อนที่จะมาก็คือให้กดติดตาม Facebook ของชมรมเรานะครับสามารถ search ไปได้เลยว่าชมรมเคนโดศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงนะครับซึ่งเราก็จะลงตาราง schedule การสอนประจำเดือนอยู่ใน Facebook ครับผม
มีเบอร์โทรติดต่อไหมคะ
อ๋อมีครับผม
ช่วยบอกหน่อย
ก็สามารถติดต่อผมได้เลยนะครับผมชื่อแชมป์นะครับก็ติดต่อ 0944077667 ครับผม
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ